เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel นะจ๊ะตอนนี้ฮะเรามีรายการสั่งมากินนะฮะ EP ที่น่าจะ3แล้วนะฮะวันนี้ผมได้สั่งของมา2อย่างครับคือ นมวัวจากจีนนะฮะนี่คือนมวัวจากจีนนะหน้าตาเป็นแบบนี้แล้วก็ <coughs> ชาไข่มุกชานมกวางคือตอนแรกผมก็คิดว่ามันเป็นชานมกวางแต่ที่จริงที่ไหนได้มันคือนมชาไข่มุกนั่นแหละแต่ว่ามันยี่ห้อชานมกวางประมาณนั้นแหละมึงก็เขียนให้กูสับสนนะหรือกูโง่เองมะเนี่ยเขาบอกว่าเป็น milk tea นะฮะก็คือเป็นชานมมันแหละแต่ว่าชานมเนี่ยทำไมมันเป็นเราถึงต้องสั่งชานม จากในเน็ตมากินแล้วเหรอเดี๋ยวนี้เฮ้ยผมเห็นแล้วมันเฮ้ยมันแปลกดีว่ะผมก็เลยอ่ะลองสั่งมาดูแล้วกันนี่อันนี้ก็เป็นนม วัวจากจีนนะครับผมซึ่งเป็นนมสดเอ้ยไม่ใช่นมโคสดแท้นะฮะ 100% และอันนี้ก็เนี่ยผมงงว่ามันจะทำยังไง เนี่ยผมซื้อมากี่รสวะเนี่ยมันมี อันนี้รสอะไรเนี่ย <coughs> ไม่เขียนบอกด้วย ผมจำไม่ได้ผมสั่งมาประมาณ 2-3 รสอ่ะเอ้ย3รสดินี่ไงมี3กล่อง มีรสอะไรบ้างเนี่ย ชาอูหลงอันนี้ชาอูหลงนะฮะ นี่ชาอูหลงอันนี้รสดั้งเดิมรสดั้งเดิมซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ารสดั้งเดิมมันเป็นแบบไหนผมก็เลยลองสั่งมาดูแล้วอันนี้รสชาเขียวนะฮะ มี3รสนะที่จริงมันมีหลายรสแต่ผมสั่งมาแค่3รสอันนี้ กระป๋องละ24บาทนะครับกระป๋องละ24บาทแล้วก็อันนี้น่าจะ36บาทนะซึ่งมันมีแบบเป็นขวดไม่ใช่เป็นกล่องเล็กด้วยอันนี้เป็นกระป๋อง เป็นกระป๋องจะแพงกว่าเป็นกล่อง เดี๋ยวเราลองทำอันนี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวอันนี้เก็บไว้ก่อน แล้วผมจะลองชิมรสดั้งเดิมเลยแล้วกันนะนี่รสดั้งเดิมคืออันนี้ ใช่ไหมน่าใช่อันนี้แหละรสดั้งเดิมเดี๋ยวผมลองทำรสดั้งเดิมชิมเลยแล้วกันว่ามันเป็นแบบไหน เรา ถึงต้อง สั่งชานมไข่มุกจากอินเทอร์เน็ตได้แล้วเหรอสมัยนี้ซึ่งผมบอกเลยว่า รสชาติผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายหรอกผมก็แค่คิดว่าเขาคงทำมาให้มันเหมือนอ่ะเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูในกล่องนะครับผมว่ามันมีอะไรบ้าง ในกล่องก็จะมีนี่ครับซองสีน้ำเงินอันนี้น่าจะเป็น เหมือนผงอ่ะเหมือนผง เป็นผงอ่ะข้างในนี้แล้วก็มี เอ้ยอันนี้เหมือนจะเป็นเจลลี่นะเดี๋ยวผมขออ่านวิธีการทำก่อน ในเว็บเขาก็มีสอนวิธีการทำนะ นี่เขาจะบอกว่า อ๋อในนี้จะมีผงชานมน่าจะเป็นนี้แล้วก็ถั่วแดงนี่ครับแล้วก็น้ำตาลทราย เฮ้ยมีหลอดให้ด้วยเฮ้ยเท่ว่ะหลอด อ๋ออันนี้เหรอน้ำตาลทราย ใช่ไหมหรือถั่วแดง ไม่รู้ป่ะวิธีทำใส่ผงชานมน้ำตาลถั่วแดงลงไปคนให้เข้ากันคือใส่ทุกอย่างอะลงไปในกล่องนี้แล้วก็คนให้เข้ากัน นะครับผม ทานได้แบบร้อนและเย็นตามความชอบ เราชอบเย็นอยู่แล้วเดี๋ยวผมทำเลยแล้วกัน ขั้นแรกผมเอาผงนี้ก่อน มันเห็นไหมเดี๋ยวขอตั้งกล้องใหม่แป๊บนึงโอเคครับตอนนี้ผมได้ทำการแกะทุกอย่างเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนี่ก็มีอันนี้อันนี้แล้วก็อันนี้หอมอ่ะไม่รู้มันเป็นอะไรแต่หอมมาก แล้วผงอันนี้ก็แบบน่าจะแบบ รู้สึกกลิ่นนมนะ ได้กลิ่นนมอ่ะแต่อันนี้ก็น่าจะเป็นถั่วแดงแบบที่เขาบอกแล้วครับนี่ดู เดี๋ยวเทถั่วแดงลงก่อนแล้วกันนะ นี่ ถั่วแดง ใช่ไหมเฮ้ยผมลองชิมสักเม็ดดูดิ เดี๋ยวลองชิมสักเม็ดดู อร่อยอร่อยป่ะเฮ้ยอร่อยอ่ะ อร่อยนะ เดี๋ยวเทอันนี้ ทีนี้จะเป็นผงชานมนะอย่างที่เขาบอก นี่ แล้วมันละลายได้ในน้ำเย็นเลยเหรอดีว่ะ เฮ้ยกลิ่นเหมือนชานมไข่มุกเลย พอเทออกแล้วแบบ ผม กลิ่นเหมือนเลยอ่ะผมนึกถึงแบบสมัยแต่ก่อน ที่ชานมไข่มุกแก้วละ10 บาท5 บาท10 บาทที่ขายตามหน้าโรงเรียนอ่ะมันกลิ่นแบบนั้นเลยกลิ่นเหมือนผงแบบนั้นเลยอันนี้น่าจะเป็นน้ำตาลทรายแดงที่เขาบอกนะครับ ระวังอย่าให้ร่วงนะเดี๋ยวโต๊ะคอมจะเปื้อน นี่ ปาบ เดี๋ยวลองชิมดู ครับ อันนี้ชาเขียวนี่หว่า ไม่หวานไม่ใช่ น้ำตาลทรายแดงเหรอใช่เหรอทำไมมันไม่เหมือนน้ำตาลทรายแดง ช่างมันเถอะ อ่ะเราก็เทน้ำเย็นเลยครับผมเตรียมน้ำเย็นมาแล้วเทใส่ ผมจะเอาให้แบบเกือบเกือบเต็มแล้วกันผมไม่รู้ว่าเขาให้ใส่น้ำเยอะแค่ไหนเขาไม่ได้เขียนบอกอะ ประมาณนี้แล้วกันนะ แล้วก็ปิดฝา ฝามันนี่กันน้ำกระเซ็นไหมเนี่ย น่าจะกันน้ำกระเด็นอะ ใช่ไหม มัน ใช่ไหมวะไม่รู้ว่ะ อ่ะลองเขย่าเลยแล้วกันนะมา <laughs> ผมลองเขย่าเลย ไม่กระเด็นว่ะ อ้าวเฮียแล้วโอ้อย่ากดแรง <laughs> มันไม่กระเด็นแต่ผมกดแรง เอาแล้วไง อ้าว ชิบหายแล้ว เดี๋ยวขอเขย่าก่อน โอ้ย การเขย่าจน น่าจะคิดว่าน่าจะได้ทีแล้วล่ะโอ้ยมีถั่วแดงหกอยู่นี้แหละ ก็อย่าไปเขย่ามันแรงนะเขย่าแบบประมาณเนี้ย ถ้าเขย่าแรงอ่ะมันจะกระเด็นออกมา หรือไม่เราก็ หาอะไร หาภาชนะสักอย่างนึงเอ้ยเทใส่ขวดน้ำเนี่ยเทใส่ขวดน้ำเนี่ย แล้วค่อยเขย่ามันก็ได้ แล้วค่อยมาเทใส่ในเนี้ย เนี่ย คิดว่าน่าจะเข้ากันแล้ว แกะ หลอดเหมือนจะยืดได้ ยืดได้จริงด้วย นี่ แล้วมันใส่ตรงไหนวะ มันทำยังไงวะ นี่ไง ได้แล้ว ยังไม่ละลายเลย แต่ ถ้าละลายอร่อยนะ เฮ้ยอร่อยว่ะ เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ เนี่ย มันยังไม่ละลายดีอ่ะ แต่อร่อยมาก มันกระเด็นออกมาข้างนอก อร่อยอ่ะ เฮ้ยผมแนะนำนะ ผสมน้ำร้อนก่อน แล้วคนให้มันละลายคือหาแก้วมาใส่อ่ะเอาผงพวกนี้ใส่เนี่ย เอาผงพวกนี้ใส่เนี่ยเอาผงชาผงนี้ใส่หาแก้วใส่เล็กๆแล้วผสมน้ำร้อนนิดนึงอ่ะแล้วก็คนให้มันละลายอ่ะ พอมันละลายแล้วค่อยมาเทใส่แก้วนี้แล้วก็เอาน้ำเย็นใส่อ่ะ มันถึงจะอร่อยเฮ้ยแต่ว่าอันนี้คืออร่อยมาก เฮ้ยผมไม่คิดว่า เอาจริงๆนะของกินตามออนไลน์ผมไม่ค่อยคาดหวังรสชาติสักเท่าไหร่นะ แต่อันนี้คือสุดอะเด็ด ขนาดมันยังไม่ละลายนะ หอมอ่ะ เฮ้ย24 บาทนี่ดู เอ้ย25 บาท มี3รสมี3รสชาอูหลง อร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะ มันจะเหมือนชานมไข่มุกนั่นแหละแต่ไม่หวานมาก คือดีอ่ะดีเลยแหละ แล้วก็ถั่วแดงอ่ะอร่อยมากใครที่ไม่ชอบหวานมากนะ เด็ดเลยอันเนี้ยเด็ดเลย อร่อยมาก ผมแนะนำอย่างที่ผมบอกถ้าใครจะชงนะ เอาน้ำร้อนละลายมันก่อน แล้วค่อยมาเทใส่แก้วนี้ คือเอาน้ำร้อนเทใส่นิดนึงอ่ะ เอาเทใส่พวกเนี้ยให้ผงพวกนี้มันละลายใส่แก้วเล็กๆไว้ก่อนก็ได้แล้วก็คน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 ให้มันละลายแล้วค่อยมาเทใส่แก้วนี้แล้วค่อยเอาน้ำเปล่าเติมแล้วก็ค่อยเอาน้ำแข็งเติมอะไรเงี้ยอุ้ยอร่อยอ่ะ ต้องลองสั่งนะผมบอกเลยซื้อ10ชิ้นลด5บาทไอ้เหี้ย10ชิ้น250ลด5บาทเหลือ245แต่มันอร่อยนะ ชาไข่มุกที่เราไปซื้อเดี๋ยวนี้ตามท้องตลาดแก้วเท่าไหร่40บาทนะ ได้ไหม35 40ชาไข่มุกใช่ไหมที่เราไปซื้อกันตามแบรนด์ต่างๆที่มีนะถูกๆถูกๆอ่ะ35บาท30บาทอ่ะถูกๆ20บาทอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือ24บาท แล้วก็อร่อย อร่อยเลยแหละแต่ติดตรงที่มันไม่มีไข่มุกแต่มันมีถั่วแดงให้แต่ถั่วแดงอ่ะอร่อยมาก ไม่รู้นะสำหรับผมผมว่าอร่อย สำหรับคนอื่นอาจจะคิดยังไงไม่รู้แต่สำหรับผมผมบอกเลยว่ามันอร่อย เดี๋ยวมาลองชิมนมจีนดีกว่า นมจีนมันก็ไม่มีอะไรมากผมลองชิมไปแล้ว มัน นี่ ผมแค่เอามาให้ดูเฉยๆนะมันนมจากจีนเดี๋ยวผมให้ดูราคาว่ามันกระป๋องละเท่าไหร่ นี่ฮะนมจากจีนนี่ นมโคสด 100% 100% ไม่ต้องไปถึงจีนก็กินได้นี่18บาทกับ37 18บาทจะเป็นกระป๋องแบบนี้เป็นกล่องแบบนี้กล่องเล็กๆครับเล็กนิดเดียวเหมือนกล่องนมเปรี้ยวเล็กๆอ่ะเคยเห็นไหม เนี่ย อันนี้37บาท ก็จะเป็นกระป๋องแบบนี้รสชาติถามว่าอร่อยไหมผมชิมแล้วเดี๋ยวผม นี่นะ แกะให้ดูเลย ผมเคยกินแล้วผมก็เลยรู้ว่ารสชาติเป็นรสชาติมัน จะเหมือน มันจะหวานอ่ะมันจะเหมือน นมโฟมดรสหวาน แบบนั้นเลยครับ เหมือนนมโฟมดรสหวานถามว่าอร่อยไหมก็อร่อยหวานหวานนมโคสดรสหวานก็คือนมวัวรสหวานแหละตามแถวบ้านเราก็มีคือ ใครอยากรู้มันเป็นรสชาติยังไงลองซื้อนมโฟมดรสหวานมาดูมันจะไม่เหมือนนมหมีกระป๋องนะนมหมีกระป๋อง จะรสชาตินมผงเยอะกว่าเนี้ย แต่อันนี้ไม่ค่อยได้กลิ่นนมผงแต่มันจะเหมือน นมกล่องนมโฟมดรสหวานเหมือนกันเลยเหมือนเด๊ะเหมือนอันเดียวกันเลยซึ่งกูไม่รู้ว่ากูจะซื้อมากินทำไมถ้าผมรู้ว่ามันผมแค่อยากรู้ไงว่ามันเป็นรสชาติยังไงอ่ะอันนี้เราก็ได้รู้แล้วนะว่าไอ้นมจีนเนี่ย มันก็คือนมโฟมดรสหวานตามบ้านเราเนี่ยนะนมอ่ะรสชาติมันไม่ต่างกันมากหรอกนะเอาจริงๆนะมันยังไงมันก็คือนมอ่ะมันจะขายอยู่ที่ไหนมันก็คือนมอ่ะรสชาติมันก็เป็นรสชาตินมอ่ะ เราก็ได้รู้แล้วนะว่าอย่างโง่ไปซื้อนมจีนมากินนะมันแพง <laughs> มันก็ไม่ได้อร่อยต่างจากนมโฟมดกระป๋องละ10 บาทอยู่ตามบ้านเรา ถามว่าอร่อยไหมก็อร่อยอร่อยเหมือนนมโฟมดรสหวาน <laughs> อ่ะโอเคสำหรับวันนี้ เนี่ยสำหรับชานี้นะรสดั้งเดิม เด็ดมากแต่ว่ารสอื่นยังไม่ลอง รสอื่นก็คิดว่าน่าจะอร่อยเหมือนกันแต่รสนี้คืออร่อยมากรสดั้งเดิม บอกเลยว่าไปลองซื้อกินกันใครอยากกินเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ซื้อไว้ให้ด้านล่างคลิปนะแล้วก็นมอันนี้ด้วยนะใครอยากชิมนะถามว่านมอันเนี้ย ผมแค่เอามากิน ให้รู้ประสบการณ์ให้มีประสบการณ์เฉยๆว่ามันเป็นยังไงคือนมจากจีนมันเป็นยังไงมันไม่ได้อร่อยอะไรมากมายมันไม่ได้ต่างกันอ่ะมัน ใครอยากลองก็ไปสั่งกันกินได้ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปในเพียงเท่านี้แล้วกันถ้าชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะสั่งอะไรมากินเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย